การทำร้านนี้ขึ้นมาเนี่ยวันที่เราได้บ้านมันคืออยากได้บ้าน
อืม
พอได้บ้านเสร็จ โอ้โหบ้านนี้มันมีมันมี value มันก็เลยมองว่าอ่ะงั้นเราครอบครัวเรามานั่งกันซิมาทำ business plan ซิ
โอ้
Key success คืออะไร
อ่า
จุดเสี่ยงคืออะไร
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
เราจะไปแล้วเราจะชนะคนอื่นด้วยอะไรอูคิดหมดนะ
อืม ค่ะ
มันถึงเกิดว่าเจ้าพระยาแอนชีคาเฟ่คือร้านคาเฟ่ที่คุณเข้ามาแล้วเหมือนคุณมาเที่ยวบ้านเพื่อน
อืม
เที่ยวบ้านเพื่อนกินอะไรก็กินของอร่อยดิ
อ่า
เพื่อนเวลาแขกมาบ้านเพื่อนต้องหาของอร่อยให้กิน
หาของอร่อย ใช่
แล้วของอร่อยในจังหวัดนนท์โหยทุก
มากมายมหาศาล
มหาศาล
แวบแรกเลยไม่เคยคิดถึงทำครัวเลยถูกไหม
ไม่คิดถึงทำครัวเลย
อา
ไม่คิดเพราะอะไรพี่หลอดการที่คุณเปิดร้านอาหาร คุณจะต้อง ฟิตของในตู้เย็นคุณจะต้อง feed ของในตู้เย็นคุณจะต้องสต็อกของ
อา
แล้ว key success อยู่ที่เชฟ
อืม
ถ้าอีเชฟเนี้ยเราจ้างมาทำดีก็โอเคถ้าไม่ดีเปลี่ยนไปรสชาติเพี้ยนก็โดนด่า อะไรที่เป็น out of control ตัดทิ้ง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 
อืม
มันจึงเกิดแบบนี้ก็คือ
อืม
มาตรงนี้แหละเดี๋ยวฉันไปเอาของอร่อยไปซื้อมาให้กิน
อา ใช่ ก็แบบว่าเหมือนมาบ้านเพื่อนเลย
เพราะฉะนั้น วุ้นก็อร่อยเมี่ยงคำก็อร่อยม้าห่อก็อร่อย
ไอ้นี่ ขนมไข่
อ่าขนมไข่แม่ไนท์ก็อร่อยข้าวเหนียวมะม่วงก็อร่อย
อันนี้ดังมาก เออใช่
แปลว่าอะไรแปลลูกค้ามาโอ้โหคุณบอยของอร่อยหมดเลยทำเองเหรอคะเปล่าค่ะ
อา
พี่ไม่ทำพยายามไม่เป็นพี่ซื้อมาให้คุณกิน
อืมอืมมาถึงก็รวมเมืองนนท์ไว้ที่นี่เลย
ใช่
อา
เจ้าพระยาแอนชีคาเฟ่มันจึงเป็น จุดเริ่มต้นก็คือวิเคราะห์แหละ
อา
ว่าอะไรที่คนจะชอบอะไรที่ที่คนจะทำ
อา เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าสิ่งที่สภาครอบครัวนั่งคิดกัน แล้วจนมาถึงวันนี้ถือว่าถูกต้องไหม?
ถูกต้องมันปุ๊บด้วยอะไรมันปุ๊บด้วยเดือนกุมภาพันธ์ทั้งเดือนเป็นเป็นเดือนที่เรากำหนดราคาแบบแบบแบบทดลองอะเนาะ
ทดลองอา
เอาจริงๆเนี้ยวันนี้แนะบอยแนะนำบอยไม่รู้สิ่งที่บอยทำถูกหรือผิดแต่บอยรู้สึกว่าการที่เราต้อนรับลูกค้าในราคาโปรโมชั่นก็คือราคาต้นทุนเลยอะ
อืม
แล้ว แล้วเรียนรู้กับมัน
ค่ะ
วันแรกโอ้โหพี่ฉลอดมาทานบอกพี่บอยเธอให้ของเยอะไปนะของเหลือทิ้งเต็มไปเลย เออ food waste ยังไงขยะอาหารขยะเหลือเต็มไปหมด
อาๆ ๆ ๆ
เราก็มา develop เราก็มาคุยกับลูกค้าใช่ไหมแล้วเรารู้ว่าอ๋อ คุณบอยอันนี้ดีจังเลยอันนี้ไม่ดี
อา ๆใช่ๆ
เราเรียนรู้เดือนหนึ่งที่ผ่านมาเราเรียนรู้เราปรับเมนูคำว่าปรับเมนูไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า
ๆ ใช่ๆ ๆ ๆอา
ให้เขาน้อยลงนะ เราบอกลูกค้าเลยว่าร้านของเราเป็นร้านที่ใส่ใจเรื่อง ต้นทุน ของอาหารที่มันจะทิ้ง
อ่า ก็คือ food waste ที่สมัยนี้ก็ต้อง concern กัน
ไม่ใช่ว่าพี่ให้น้อยนะ
อ่า
สมมติเราเคยให้วุ้นเจ็ดชิ้น ทิ้ง
มาสองคนเอง
อ่ะวันนี้ให้วุ้น ห้าชิ้นถ้าคุณอยากได้ทานอันไหนเพิ่มบอกเดี๋ยวเราเติม
ค่ะ
มันจะไม่เหลือทิ้งเพราะฉะนั้นวันแรกที่เปิด
อ่า
สองวันแรกที่เปิดขยะเต็มไปหมดเลยนั่นคือเงินที่เป็นต้นทุนถูกไหม
อืม อืม
และ โลกร้อนด้วยเป็นภาระสังคมในการย่อยขยะ วันนี้ดีขึ้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ ร้านนี้มองเป็น value สำคัญก็คือเรื่องของการแชร์
ค่ะ
ซึ่ง วันที่เรามามาซื้อบ้านหลังนี้
ค่ะ
มันก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือมาขายตรงนี้แหละซึ่งก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ที่ขายมา
เออเออ
สามสิบสี่สิบ ปีตั้งแต่จริงๆเขาขายมา
อ่าอ่า
ห้าหกสิบ ปีแล้วแต่ว่าคนคนนี้ขายมาสามสิบเพราะว่าขายต่อจากแม่
อ่าฮะ ค่ะ
เขาก็พายเรือเป็นเจ้าสุดท้ายในย่านนี้ที่ขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ่าอ่าอ่า
เราก็มองว่าคุยกับเขาแหละเราก็ซื้อเขา ลอยเรือขายตรงนี้เลย ชามละสี่สิบลูกค้าพี่กินร้อยชามพี่ก็จ่ายคุณ สี่พัน ไม่เอากำไรเขาแม้แต่บาทเดียว
อืมอืม
ขออย่างเดียว คุณภาพ
อืม
เธอต้องไปเอาลูกชิ้นที่อร่อยเธอต้องไปเอาหมูที่ดีเอามันน้อยมานะเธอต้องให้ของ
อืม ก็คือเพิ่มเรื่องคุณภาพใส่ไปให้เขาเพราะว่าลูกค้าเราแบบ
และปกติเขา ลูกค้าเราอยากให้ลูกค้าเราได้ของดี
เออ อ่าใช่
ไม่เอากำไรเขาโฟมคุณไม่ต้องใช้
อืม
ถ้วยโฟมไม่ต้องใช้เดี๋ยวพี่เอาจามของพี่ไปให้คุณใส่แล้วพี่มีภาระล้าง
อืม อืม
แล้วก็มีมีจานเด็ดก็คือหมูกระทะถามว่า
เออ <laughs>
ทำไมพี่บอยขายหมูกระทะมีลูกค้า complain เลยพี่ชาลอตเดินเข้ามาร้านคุณหูสวยงามบรรยากาศคุณดีพระอาทิตย์ตกแบบโอ้โหสวยทำไมมาขายหมูกระทะดู
เออ อ่าอ่าขายหมูกระทะ <laughs>
look cheap ดูไม่โอเค
อ่า
พี่ครับทานหมูกระทะร้านผมก่อนหมูกระทะร้านผมอะไม่เหมือนหมูกระทะในมโนของพี่อ๋อผมไม่เคยกินเลยหมูกระทะเพราะผมรู้สึกหมูกระทะเป็นอาหารข้างถนน
อ่า ไม่มีคุณภาพ อ่า
เป็นอาหารเหมือนเอาเศษหมูมาให้กินเป็นอาหารข้างถนนเป็นอาหารร้อยเก้าเก้า
อ่า อ่า ค่ะ
พอทานเสร็จวันนั้นเขาเดินไปจ่ายตังค์ขอบคุณมากผมไม่เคยคิดเลยว่าหมูกระทะมันจะอร่อยแบบนี้
<laughs> ค่ะ
คือบอยไม่ได้บอกว่าทั้งหมดมันคือความบังเอิญแต่มันมี
ค่ะ
concept ที่เราคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกว่าคนที่มาเขาจะจ่ายเงินให้เราเนี่ยจ่ายด้วยด้วยเงินประมาณนี้แล้วเขาจะได้อะไร
ค่ะ อืม อืม
บอยว่าประสบการณ์สำคัญ
บอยเปิดมาแล้วเนี่ย Key Success คืออะไร
ใช่ Key Success คือวิเคราะห์ธุรกิจให้ขาดมองว่าคุณจะเดินไปตลาดไหน
อืม
คุณจะไปในตลาดที่คนเขาเล่นกันอยู่แล้วหรือคุณจะไปตลาดใหม่
ค่ะ
แล้วถ้าคุณไปตลาดใหม่ซึ่งแตกต่างคุณทำคำว่าทำถึงไหมคือคุณสามารถสร้างความแตกต่างได้จริงไหมไม่คุณบอกว่าฉันไม่ขายกาแฟแล้วฉันไปขายอย่างอื่นมันก็ไม่ได้ไงคุณทำได้ได้
อืม อืม
different แต่ว่าคุณต้องไปให้ให้คนต่างจริง
แล้วต้องหาจุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองด้วยทำครัวนี่ไม่ไหว
ใช่
เราก็เอาของอร่อย ซึ่งเป็นจุดแข็งแถวนี้มา
ใช่
ลงซะ ท่านผู้ชมจะเห็นแล้วนะคะว่าเรื่องราวของบ้านท่าน้ำนนท์เจ้าพระยาแอนทิคคาเฟ่เนี่ยนะคะ มันมาจากอย่างนี้ มาจากว่าเดิมจะซื้อบ้านอยู่นะคะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันมีกระแสมีเสียงเข้ามา สิ่งที่อยากให้ท่านผู้ชมเห็นก็คือว่าคุณบอยเนี่ยเขาปรับแนวคิดได้เลยว่า เอ้ย มันสามารถที่จะ ทำเป็นสถานที่ที่มาชุมนุมกันได้ก่อนตอนแรกถูกไหมคะซึ่งตรงนั้นเขาก็วิเคราะห์แล้วว่าก็ต้องมีเป็นเหมือนร้านที่มันมีอาหารและมีเครื่องดื่มแต่ว่าก็ไม่ไม่เรียกอะไรอะไม่ฝืนตัวเองที่ว่าจะต้องมานั่งทำครัวทำอะไรแต่ว่ากลายเป็นคอนเซปต์ใหม่ที่รวบรวมของอร่อยย่านนท์และนำมาเสนอตรงนี้ค่ะอยากให้ท่านผู้ชมเห็นว่าเวลาเราทำอะไรเราต้องปรับไปตามสถานการณ์ด้วยแต่ขณะเดียวกันต้องรู้เขารู้เราให้ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้คนแสวงหานะคะคือความเป็นกันเองเราไปกินร้านอาหารทั่วไปเนี่ย เราอาจจะไม่ได้สามารถโอ้ยมีเจ้าของมา พูดคุยกับเราหรือมานั่งเล่าอะไรได้ตลอดแต่ว่าบอยด้วยความเป็นคนเป็นคน
พูดเก่งอ่ะ
friendly แล้วก็พูดเก่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิบโต๊ะก็คุยได้ยี่สิบโต๊ะก็คุยได้เนี่ยมันทำให้ที่นี่ไม่มีคู่แข่งค่ะขณะเดียวกันก็ต้องหาพันธมิตรอย่างช่างไม้เนี่ยถือว่าเป็นพันธมิตรที่เขามีอารมณ์ร่วมกับเราใช่ไหมเขาก็รีบทำเขาพยายามทำให้เรานี่ค่ะก็คือ
<laughs>
Key Success นะคะยังไงก็ฝากบ้านท่าน้ำนนท์นะคะเจ้าพระยาแอนทิคคาเฟ่ไว้ด้วยอันนี้ดิฉัน confirm ได้เลยค่ะว่าของเขาดีจริงค่ะขอบคุณบอยมากนะคะ